Xiu Xiu หญิงสาวบริสุทธิ์ผู้ใสซื่อที่ต้องจากครอบครัวมาเพื่อจะมาเป็นทหารม้า เธอจากบ้านมาไกล และเธอก็ได้เจอโลกกว้าง เจอทั้งคนที่หวังดีและคนที่หวังร้าย บางคนก็บอกสอนเธอในทางที่ดี ส่วนอีกบางคนก็หลอกใช้เธอไปต่างๆนานา หลังจากที่เธอโดนหนุ่มๆหลอกนอนทับ ชีวิตของสาวน้อยวัยใสซื่อจะเป็นยังไงต่อไป เรามารับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม NNC Channel หนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า Xiu Xiu เธอบริสุทธิ์เป็นหนังปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ของประเทศจีน ในเมืองเฉินตูของประเทศจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลชุดนั้นได้เกณฑ์ทหารหญิงไปเป็นทหารม้า แล้วก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ส่งลูกสาวของตัวเองไปสมัครเป็นทหารม้า และในเมืองนั้นหญิงสาวแต่ละคนจะให้แม่อาบน้ำให้ตลอด และก่อนที่เธอเนี่ยจะไปเป็นทหาร แม่เนี่ยก็ได้บอกสอนเรื่องต่างๆนานาในการอาบน้ำ แล้วก็ใช้ผ้าอนามัย และในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่นั้น แฟนหนุ่มของเธอก็ได้มารอที่หน้าหน้าต่าง เพื่อจะมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้ หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จเธอก็ได้ลงไปหาแฟนหนุ่ม และแฟนหนุ่มก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกล้องส่องดูดาว แล้วในคืนวันนั้นก่อนที่เธอเนี่ยจะไปเป็นทหารม้า พ่อของเธอเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงเธอมาก ก็เลยนั่งตัดเสื้อให้เธอทั้งวันทั้งคืน เพื่อให้เธอไปใส่ พอเช้าวันต่อมาครอบครัวของเธอก็ได้มาส่งเธอขึ้นรถเพื่อจะไปเป็นทหารม้า หลังจากที่เธอมาประจำการที่ค่ายทหาร ในคืนวันแรกมันก็มีหนังกลางแปลงฉาย เธอแล้วก็เพื่อนๆของเธอก็ไปนั่งดูหนังกลางแปลง เพราะว่าในยุคนั้นหนังกลางแปลงเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้ว หลังจากดูหนังกลางแปลงจบเพื่อนของเธอคนหนึ่งก็ได้หายสาบสูญไปโดยไร้ร่องรอย ต่างคนก็ต่างพากันออกหา แต่ก็หาไม่เจอ และทุกคนก็ได้แค่นั่งทำใจ พอเช้าวันต่อมานายทหารใหญ่ก็ได้เรียก Xiu Xiu เข้าไปพบ เพื่อจะให้เธอเนี่ยไปฝึกทหารม้ากับคนที่ชื่อว่าเล่าจิน และเขาก็ยังบอกอีกว่าถ้าเธอฝึกขี่ม้าและก็ควบม้าได้เสร็จแล้ว เธอจะได้มาประจำการที่นี่ และพอเล่าจินได้เดินผ่านมา หัวหน้านายใหญ่เนี่ยก็ได้เล่าให้ Xiu Xiu ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นสหายที่ดีและก็ไว้ใจได้พอวันต่อมาเธอเนี่ยก็เลยถามกับคนขับรถที่มาส่งว่าทำไมเล่าจินถึงดูแปลกกว่าคนอื่น เขาก็เลยบอกกับ Xiu Xiu ว่าเห็นเขาลือกันว่าสมัยตอนที่เล่าจินอายุ สิบแปด เขาเนี่ยได้เป็นทหารม้าแล้วก็ออกไปรบโดนข้าศึกจับได้แล้วก็เอาไปเป็นเชลย แล้วก็ถูกทรมานมิหนำซ้ำก็ยังโดนตัดอันนั้นอีก แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็รู้จักเล่าจินในนามไอ้ด้วน หลังจากที่ Xiu Xiu เข้ามาอยู่กับเล่าจิน เล่าจินเนี่ยก็ได้ดูแลตลอด แล้วก็พาเธอฝึกม้าเลี้ยงม้าต้อนม้าเข้าคอก แล้วทุกวันก็เป็นปกติ เขาได้พา Xiu Xiu ออกมาต้อนม้า ในขณะที่รอม้ากินหญ้าอยู่นั้น เล่าจินก็ได้ไปขุดคลอง แล้วก็รอน้ำให้เต็ม เพื่อจะให้ Xiu Xiu เนี่ยได้อาบน้ำ ในขณะที่เธออาบน้ำอยู่นั้น เล่าจินเนี่ยก็ได้นั่งเฝ้า แล้วจู่ๆทันใดนั้นเองก็มีชายสามคนที่เลี้ยงงัวเนี่ยเดินผ่านมาทางนี้พอดี แล้วพวกเขาก็เห็นสาวสวยเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็เลยทำท่าต้อนวัวเข้ามาใกล้ๆ เพื่อจะดูสาวอาบน้ำ แต่เล่าจินเนี่ยก็ได้ไล่หนีไปโดยการยิงปืนหนึ่งนัด และในทุกๆวันสาวน้อยคนนี้ก็ต้องอาบน้ำแต่เช้า แล้วก็แต่งตัวให้ดูสวยสมกับเป็นสาวน้อยวัยใส แล้วอยู่มาวันหนึ่งพ่อค้าเล่มาแต่ไหนก็ไม่รู้เขาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหา Xiu Xiu แล้วก็ถามว่าเธอเนี่ยมาทำอะไรที่นี่ Xiu Xiu ก็เลยตอบไปว่าฉันน่ะมาฝึกม้ากับเล่าจินพอฝึกเสร็จฉันก็ได้จะกลับไปที่กองบัญชาการส่วนพ่อค้าเล่คนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือคนที่ต้อนงัวเข้ามาใกล้ๆคือชายสามคนนั้นนั่นเองชายคนนี้ก็เลยบอกกับ Xiu Xiu ว่าฝึกทหารหมอกทหารม้าอะไรมันไม่มีแล้วเธอน่ะคงจะไม่ได้กลับกองบัญชาการง่ายๆหรอกแต่ฉันน่ะอาจจะช่วยเธอได้นะฉันรู้จักคนที่อยู่กองบัญชาการจะพาเธอน่ะกลับไปอยู่บ้านเพราะว่าหญิงสาวทุกคนที่มาฝึกม้าอยู่นี่น่ะเขาได้กลับบ้านกันหมดแล้วส่วนเธอน่ะก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนกองบัญชาการน่ะหลอกมาให้ฝึกม้ากับเล่าจินหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกันในกระท่อมหลังจากคุยไปคุยมา Xiu Xiu เนี่ยก็ติดคารมของชายคนนั้นเพราะชายคนนี้เอาคำหลอกล่อมาล่อเธอว่าฉันน่ะสามารถพาเธอกลับบ้านได้ด้วยความเป็นหญิงสาวที่ใสซื่อบริสุทธิ์เธอเนี่ยก็เลยยอมให้ชายคนนั้นทำตามอำเภอใจด้วยความที่เธอเนี่ยอยากจะกลับบ้านหลังจากที่เล่าจินกลับมาเขาเนี่ยก็งงว่าชายคนนี้มันเป็นใครกันแน่มันเดินออกมาจากกระต๊อบของเราแล้วก็เดินกลับไปหน้าตาเฉยในวันต่อมา Xiu Xiu ได้นั่งถักเสื้อไหมพรมเพื่อจะรอชายคนนั้นกลับมาด้วยความรักที่มีให้กับชายคนนั้นและก็รอคอยให้ชายคนนั้นพาเธอกลับไปยังบ้านแล้วหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ได้รับข่าวข่าวขึ้นมาว่ามันจะมีหนังกลางแปลงฉายเธอเนี่ยก็เลยไปบอกเล่าจินว่าให้เล่าจินพาไปดูหนังหน่อยแต่เล่าจินก็ไม่ว่างไปเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลซะเหลือเกินเธอเนี่ยก็อยากดูหนังกลางแปลงเป็นอย่างมากเธอก็เลยบอกกับเล่าจินว่าเดี๋ยวฉันอาจจะขี่ม้าไปเองก็ได้แล้วในเวลาที่ฝนตกเธอเนี่ยได้แวะเยี่ยวข้างทางแต่จู่ๆเธอเยี่ยวเสร็จแล้วเธอกลับมาม้าเธอเนี่ยก็วิ่งหนีไปต่างๆนานาเล่าจินเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงมากเพราะว่าดึกดื่นแล้วเธอเนี่ยก็ยังไม่กลับมาอีกเขาเนี่ยก็เลยขี่ม้าออกไปตามหาสุดท้ายก็เจอเธอเดินอยู่ในป่าแล้วในวันต่อมาเธอเนี่ยก็มานั่งรอชายคนนั้นเพื่อจะให้ชายคนนั้นน่ะพากลับบ้านแต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาเล่ากับเธอว่าฉันนี่แหละคือคนที่พาหญิงสาวสองคนสามคนกลับไปยังบ้านเกิดฉันน่ะพูดแค่ไม่กี่คำพวกเธอน่ะก็ได้กลับบ้านแล้วแต่ก่อนจะได้กลับบ้านน่ะมันก็ต้องผ่านฉันก่อนแล้วฉันน่ะก็จะไปเดินเรื่องขอจดหมายลากลับบ้านให้แล้วชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเขาคือสามหนุ่มที่ต้อนวัวมากินหญ้าเขาก็เลยบอกให้ Xiu Xiu เนี่ยเข้าไปคุยกันข้างในก่อนสาวน้อยผู้ที่ใสซื่อบริสุทธิ์เธอเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อจะได้กลับบ้านก็เลยเข้าไปนั่งคุยกับชายคนนี้อยู่ในบ้านตัดภาพมาที่เล่าจินเขาเนี่ยก็ได้ไปหาฟืนหาน้ำมาไว้ก่อไฟแล้วก็ให้ Xiu Xiu ได้กินตัดฉากมาที่ Xiu Xiu มันก็เป็นเหมือนเดิมครับชายคนนั้นมาหลอกเอา Xiu Xiu เฉยๆเพื่อจะล่อให้เธอตายใจเรื่องการกลับบ้านพูดง่ายๆเลยก็คือหลอกกินนั่นเองหลังจากที่เล่าจินออกไปหาอาหารมาเสร็จเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่กระต๊อบของเขาและเขาก็เห็นมอไซค์คันหนึ่งจอดอยู่เขาเนี่ยก็ได้รู้ได้ทันทีเลยว่าชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามีจุดประสงค์อย่างเดียวก็คือมาหลอกเอา Xiu Xiu เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วหญิงสาวที่ฐานทัพได้ส่งมาอยู่กับเขามันก็เป็นแต่แบบนี้กันทั้งนั้นเขาก็เลยไม่อยากจะเข้าไปรบกวนความสุขก็เลยต้องนั่งรออยู่ที่หน้ากระต๊อบแต่รอแล้วรอเล่ารอจนพระอาทิตย์ตกชายคนนั้นก็ยังไม่ออกมาสักทีเขาก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปเลยพอเขาเดินเข้าไปแล้วก็ได้ยินแต่เสียงซีดอาซีดอา หลังจากที่ชายคนนั้นออกจากกระต๊อบไปเล่าจินก็ได้จ้องมองมาที่ Xiu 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 มีสภาพที่ดูไม่ได้โทรมทรงผมสะบักสะบุยไปหมดแล้วเธอเนี่ยก็ได้เอ่ยปากกับเล่าจินว่าฉันน่ะหิวน้ำเล่าจินหาน้ำให้ฉันกินหน่อยเล่าจินก็เปรียบเสมือนพ่อของเธอที่คอยดูแลเธอมาตลอดเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยต้องไปหาน้ำให้เธอกินแล้วการหาน้ำของเขานั้นก็คือต้องขี่ม้าไประยะทาง สามถึงสี่ กิโลเพื่อจะได้น้ำมาหนึ่งคุถังแล้วในวันต่อมาเธอเนี่ยก็ไม่ได้รอให้ของฟิตเลยก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาขยายรูเธออีกพอชายคนนั้นทำอะไรเสร็จสรรพเล่าจินเนี่ยก็ได้ยกกระจกขึ้นมาให้ Xiu Xiu ส่องแล้วก็หวีผมแล้วก็ให้เธอเนี่ยดูสภาพของตัวเองในตอนนี้ว่ามันแตกต่างกับตอนแรกขนาดไหนหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มานั่งมองหน้ากัน Xiu Xiu เนี่ยก็เลยเล่าให้เล่าจินว่าชายที่มาหาฉันทุกคนน่ะเขาเป็นคนสำคัญมากเลยเขาน่ะจะช่วยพาฉันกลับบ้านได้เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเธอน่ะอยากจะกลับบ้านนักฉันน่ะไปส่งเธอขึ้นรถกลับบ้านก็ได้แต่เธอก็โมโหใส่เล่าจินแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่เผื่อแผ่คนคนนั้นคนคนนี้ฉันจะมีเอกสารที่ไหนกลับไปยังบ้านแล้วถ้าเกิดว่านายน่ะไปส่งฉันขึ้นรถกลับบ้านฉันจะมีเอกสารที่ไหนล่ะกลับไปยังบ้านแล้วที่ผ่านมามันก็เสียเปล่านะสินายน่ะเล่าจินนายน่ะจมปักอยู่แต่กับม้านายน่ะไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเขาหรอกคนอื่นๆน่ะก็ต้องเข้าหาคนที่มีเส้นมีสายเพื่อจะได้พากลับบ้านเพราะว่าบ้านน่ะไม่ได้รวยไม่มีเส้นมีสายก็เลยต้องทำแบบนี้ฉันน่ะก็เลยต้องเอาตัวเข้าแลกเล่าจินก็ได้แค่คุมขมับแล้วก็ไม่อยากจะบอกความจริงกับเธอเพราะว่าหญิงสาวที่โดนส่งมาที่นี่มันก็เป็นแบบนี้ซักทั้งหมดแล้วในค่ำคืนนั้นเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลยก็มีชายคนหนึ่งขี่รถไถเข้ามาเพื่อจะมาขยายรูเธออีกในขณะที่ชายคนนั้นกำลังซีดอาอยู่กับ Xiu Xiu อยู่นั้นเล่าจินเนี่ยก็รู้สึกทนไม่ไหวเขาเนี่ยก็เลยเอารองเท้าของชายคนนั้นมาผิงไฟซะเลยหลังจากที่สองคนนั้นซีดอากันเสร็จชายคนนั้นก็หารองเท้าของตัวเองไม่เจอส่วน Xiu Xiu เนี่ยก็ได้มาถามกับเล่าจินว่านายเห็นรองเท้าไหมส่วนเล่าจินก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้ว Xiu Xiu ก็ได้โมโหใส่ส่วนชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วรองเท้าเขาก็เลยเดินทางกลับบ้านแล้วทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมหลังจากที่ชายคนนั้นกลับบ้านไปแล้วเธอเนี่ยก็บอกให้เล่าจินไปหาน้ำให้กินหน่อยเล่าจินเนี่ยก็เลยรู้สึกโมโหว่าทำไมฉันต้องไปหาน้ำให้เธอกินด้วยทำไมเธอเนี่ยไม่ไปบอกชายพวกนั้นให้หาน้ำให้เธอกินล่ะเธอทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจาก แต่สุดท้ายเล่าจินเนี่ยก็ต้องเป็นคนไปหาน้ำให้เธอมากินอยู่ดีในวันต่อมาขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังเย็บเต็นท์อยู่นั้นเธอเนี่ยก็มีรู้สึกแปลกๆอาเจียนออกมาเล่าจินเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเธอเนี่ยกำลังจะตั้งครรภ์หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้พา Xiu Xiu มาที่ค่ายทหารเพื่อจะไปตามหาชาย สามสี่ คนที่เข้ามาอยู่ในเต็นท์ของเขาแต่ก็มีชายกลุ่มหนึ่งที่บอกกับเล่าจินว่ากลุ่มทหารกลุ่มนั้นน่ะได้ไปประจำการที่ต่างจังหวัดแล้วเล่าจินเนี่ยก็ได้ประสาทแตกแล้วก็บอกกับชายกลุ่มนั้นว่าพวกมึงจำได้ไหมหญิงสาวคนนี้เนี่ยพวกมึงไปทำอะไรไว้ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะพา Xiu Xiu ไปตามหาผู้ชายพวกนั้นก็มีหญิงสาวสองคนในเมืองนั้นเดินมาต่อว่านินทาเธอว่าเธอเนี่ยท้องไม่มีพ่อ มันก็เลยทำให้ Xiu Xiu เนี่ยยิ่งหนักใจเข้าไปใหญ่ ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังครุ่นคิดเรื่องการท้องอยู่นั้น เลือดของเธอเนี่ยก็ได้ตกออกมา เขาเนี่ยก็เลยได้พาเธอไปที่โรงพยาบาลซะก่อน แล้วคนที่โรงพยาบาลเนี่ยก็รู้จักเธอหมด เพราะว่าชาย สามสี่ คนนั้นเอาเรื่องของเธอเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็ตัดฉากมาที่ชายคนหนึ่งที่อยู่ในโรงพยาบาล เขาก็รู้ข่าวว่า Xiu Xiu เนี่ยอยากจะกลับบ้านแล้วก็ยอมทำทุกอย่าง และเขาเนี่ยก็ได้กลับบ้านก็เพราะว่านิ้วเท้าของเขาน่ะขาดไปข้างหนึ่ง และเขาก็อยากจะแนะนำให้ Xiu Xiu เนี่ยทำแบบนั้นเพื่อจะได้กลับบ้าน และชายคนนั้นก็เดินไปที่ห้องของเธอพร้อมกับแนะนำวิธีที่จะกลับบ้าน และก็ได้เอกสารกลับไปด้วย พอเล่าจินกลับมาเห็นเขาเนี่ยก็นึกคิดไปต่างๆนานา ขณะที่เธอนอนป่วยอยู่นั้นนายก็ยังไม่เว้นเลย พอชายคนนี้ออกมาจากห้องของเธอแล้ว เขาเนี่ยก็มาพูดใส่เล่าจินอีกว่าแหมไอ้ด้วนแก่แล้วยังด้วน แกอิจฉาใช่ไหมล่ะที่ไม่มีไอ้จ้อนเหมือนเขา หลังจากนั้นเขาก็เลยคิดได้อย่างเดียวว่าไอ้ชายคนนี้มันเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับ Xiu Xiu ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยมีเรื่องกัน หลังจากนั้นเล่าจินเนี่ยก็ไม่ไว้ใจโรงพยาบาล เขาเนี่ยก็เลยอุ้ม Xiu Xiu กลับมายังที่บ้าน แล้ว Xiu Xiu ก็ได้มาบอกกับเล่าจินว่านี่คือวิธีที่จะส่งฉันกลับบ้านพร้อมกับเอกสารได้ดีที่สุดก็คือต้องทำให้นิ้วของฉันเนี่ยขาดไปนิ้วหนึ่งแล้วทางการเนี่ยจะได้ส่งฉันกลับบ้านพร้อมกับเอกสาร แต่ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะทำใจของเธอเนี่ยก็ไม่กล้าลั่นไกเธอเนี่ยก็เลยยื่นปืนให้เล่าจินและให้เล่าจินเนี่ยเป็นคนทำและในขณะที่เธอเนี่ยกำลังยืนรอให้เล่าจินเนี่ยลั่นไกเธอเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าฉันน่ะท้องอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าฉันกลับไปบ้าน พ่อแม่เนี่ยจะว่ายังไง ฉันก็คงไม่มีหน้าที่จะไปเจอพ่อแม่อีกแน่นอน เพราะว่าพ่อแม่ฉันส่งฉันมาเพื่อเป็นทหารม้า แล้วก็กลับไปบ้านเพื่อมีหน้ามีตาในสังคม แล้วตอนนี้ฉันเป็นแบบนี้ฉันจะเอาหน้าที่ไหนไปพบกับพ่อแม่ เธอก็เลยบอกให้เล่าจินเนี่ยรอก่อน แล้วเธอก็จับยางมัดผมขึ้นมา มัดเป็นผมเปีย ซึ่งมันเป็นผมทรงแรกที่เธอเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าหลังจากที่เธอเนี่ยได้เจอกับผู้ชายพวกนั้น สภาพของเธอเนี่ยก็ดูไม่ได้ มันช่างแตกต่างจากตอนแรกซะเหลือเกิน พอเล่าจินเห็นเธอถักผมเปีย เขาเนี่ยก็เข้าใจเลยเลยว่าเธอเนี่ยอยากจะมีชีวิตกลับไปยังจุดเริ่มต้น Xiu Xiu สาวน้อยผู้บริสุทธิ์ก็มีจุดจบที่เต็นท์ของเล่าจิน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ